ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วครับ
เอา
<laughs>
อยู่ เฮ้ย
เฮ้ย
ออมกลับ
เฮ้ย ชัด
ระวังทางไว้ อ่ะนะครับเข้ามาแล้วนะฮะกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับนะ เดี๋ยวผมจะได้กับเจ้าออมก่อน นะแลกกัน เมื่อวานกูเหนื่อยกับมึงเลย วันนี้มึงเหนื่อยกูบ้าง เดี๋ยวให้ฟุกเข้ามา
เฮ้ยพี่ฟุกนี่หว่า
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่เพื่อนนะเข้ามาแล้วดูดาราด้านชายไปก่อนนะครับผมสามแชร์เปิดตาเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องเชิดนะครับแล้วก็ทีมงานนะ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านเลยนะครับมีดันชายเปิดสาเป็นกำลังใจกันนะพี่เพื่อนนะรอบดึกนะครับ เราเดินทางมาไกลกว่าสองร้อยกิโลนะครับพี่เพื่อนนะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่หนึ่งนะเราเดินทางมาครับวันนี้ยังไม่ถึงบางบทแต่จะเป็นพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ลองมาก่อนเพราะเขาบอกว่า location นี้ดุ
มา ใช่พูดก็คือ ป่าช้า ของบางบท จริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป นะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะออมเปิดดูก่อน
ครับสวัสดีนะพี่เพื่อนๆนะใครเข้ามาแล้วนะพี่นะกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะพี่นะกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะเรามาตามต่อจากเฮียพี่เรามาตามต่อจากเฮียนะพี่นะใครเข้ามาแล้วขอสามแชร์เปิดสาธารณะนะพี่นะแท็กเพื่อนพี่น้องเข้ามาดูเยอะๆนะพี่นะและอย่าลืมนะพี่ ลิงก์ตรงที่เราปักหมุดนะพี่นะใหญ่ใจดีเราเองพี่อย่าลืมนะสนับสนุนเขาก็เหมือนสนับสนุนพวกเรานะครับผม
นะครับเดี๋ยว เรานะครับจะ เข้าไปด้านใน นะครับ แล้วเดี๋ยว เฮ้ยไปถ่ายกูมากระบอกเลยรอบนึงกำลังไปถ่ายอยู่ห้องนึง
โอเคครับ มาแล้วพี่เพื่อนนะสวัสดีนะครับผมหนึ่งพันสองร้อยท่านขอเป็นหนึ่งพันสองร้อยแชร์พี่สามแชร์เปิดสาธารณะไปนะพี่นะ แรงแรง location นี้ดุมากพี่ location นี้ดุมาก เราเดินทางมาไกลกว่าสองร้อยกิโลนะพี่นะเพื่อมาทำให้พวกพี่ได้ดูนะพี่นะ ใครเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะพี่นะ
อ่ะเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะฮะ ครับเฮียเป็นไงบ้างครับเฮีย
โอ้ย
แก่หัว แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นกระดูกผีทั้งนั้นเลย แต่ให้ระวังเพราะไอ้ตีมันโดนไปแล้ว ด้านหลังเป็นศาลเจ้าที่ ที่ลุงก็บอกว่าเจ้าที่แรงมากที่นี่
โอ้โห
เอ้ยท้าที่นะเขาบอกว่าใครท้าที่เนี่ยกลับไปเสียชีวิตทุกทุกรายเลย
ใช่เพราะว่าที่เขาเล่าอ่ะเขาพูดไว้ตอนแรกครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่โกรธ
พี่เอ้ย
ระวัง
ไอ้เหี้ย
เฮีย
เหมือนมีใครยืนอยู่
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เช็ด
ไป
จริง
ใจเย็น
ไป
เฮ้ย เฮ้ยหลังกูเฮ้ยเงาดำเลย
ไฟกูไม่สว่างเลย
เอ้ยพี่บุ๊คเห็นป่ะพี่บุ๊คเห็นป่ะ
เฮ้ยเหมือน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 
สูมให้แล้ว
เฮ้ย
กำลังแอบมองว่ะ
ไอ้เหี้ย
เออเหมือนเขาจะโงกหัวมองเราเว้ย
เหมือนกำลังแอบมองว่ะเชิด
อืม สูมให้แล้ว
มันเหมือนเขาชะโงกหัวมองเราอะ
เอาแล้วเชิดไปหาเขาก่อนไหม
โอ้ยขนลุกเลย
โอเคโอเค มาเอา
กลับได้ไหมพ่อ
ทำไมต้องกู
ไปเลยนะ
กูก็พาพวกมาด้วยกัน
โอเค
แต่ออมนั่น
ไปฟังไหนอะ
ตรงไป ไอ้ออม เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอเคโอเคโอเค ครับครับครับพี่
เหมือนไม่เขาต้องเอาหน้ามาดูตรงโกรธเลยอะ
ใช่ไงในกฎที่ตอนนี้นะสองพันหกร้อยท่านนี้ฮะดูดูดันแชร์เปิดสาธารณะให้ด้วยนะครับ ออม ออมอย่าอย่าหนีมานี่อย่าหนีมานี่ใจเย็น มันคืออะไรวะ
ลุกเลย
เฮ้ยกูเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อน พี่พี่เพิ่งเห็นปะเห็นปะมันอยู่หลังโกดเว้ย
เขาแอบดู
นั่นนั่นนั่นขาวขาวอ่ะ เฮ้ยกูถอยหน้าคน หน้า เฮียผมเห็นเป็นหน้า หน้าขาวๆอ่ะ
เจอแล้วครับผม
เฮ้ย ออมเข้าเข้าเข้าดูเข้าดู ไม่เข้าไม่รู้ มึงอย่าพากูวิ่งนะออม สติอย่างเดียวสติอย่างเดียว สาธุลูกหลานขอเข้ามาเนอะ หากเดินไปย่ำหลุมเหลิมใครหรือฝังอยู่ใต้อะไรในนี้ก็ขอเข้ามาด้วยนะ ไม่ได้ตั้งใจนะเฮ้ย เฮ้ย เอา โอ้ยยี่กูสั่นเลยเฮ้ย
อุ้ยขนหัวลุกเลย
โอ้ยกูสั่นเลย ไอ้ออมใจเย็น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 ไปไปเดินเข้าไปเข้าไปเข้าไป
อุ้ย ขนหัวลุกเลยเมื่อกี้
โอ้ย มันคือ ว่าแล้ว โอ้กูว่าแล้วอยู่นี่นี่เองโอ้ยกูใจสั่นเลยไปไปเดินเข้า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 ไป ใจเย็นนะยอม เขาบอกอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 
พ่อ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 ข้างหลัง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 
ใครอ่ะ เฮ้ย มึงได้ยินเสียงหัวเราะใช่ปะ เป็นคนหัวเราะใช่ปะ
เฮ้ยเสียงของผู้ชายนี่ขนลุกเลย
เฮ้ย
โอ้ยขนลุกเลย
คนลุกเลยมันเป็นเสียงหัวเราะทุกคน มันเป็นเสียงคนหัวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ข้างในมันมีใครไม่รู้พี่ พี่ พี่
แล้วอีกแล้ว
หึ
เฮ้ย
ไอ้หอม เอ้ยที่พี่ที่
เฮ้ยพ่อ เห็นไหม
มึงเห็นใช่ไหมเงาดำๆเมื่อกี้
เห็นไหม เห็นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมเห็นเงาดำๆ เดินผ่านเฮ้ยเฮ้ย กูจะไปทางไหนก่อนดีวะเนี่ยกูเลือกไม่ออกเลยเนี่ย
ลุกเลย
ครับครับครับผมใจเย็นอยู่ครับใจเย็นอยู่ครับ โอ้กูเลือกไม่ได้เลยกูจะไปซ้ายหรือไปขวาดีวะ
ขวาร้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่าไปซ้ายก่อนโอเคโอเคไปซ้ายก่อน พี่เมื่อกี้ผมเห็นนะข้างในอ่ะมันเป็นแบบ เหมือนเป็นคน
ตัดผ่านไปเลยอ่ะ
ไม่เป็นคน มันเป็นคนยืน เงาดำ อ้าวหายไปแล้ว พี่พี่ พี่พี่ดูดีๆนะ ผมแม่ง ไม่รู้ว่าแม่งใช่หรือเปล่าอ่ะพี่ดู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 ดีๆนะ มันอยู่ตรงเก้าอี้อ่ะ อะไรวะ
ตรงที่พี่ตีโดนเลยเนี่ยพ่อตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่ผมเจอแล้วพี่พี่ไม่เป็นผู้หญิงพี่ผู้หญิงหรืออะไรไม่รู้พี่แม่งนอนอยู่ข้างเก้าอี้เลย เฮ้ย มึงเห็นใช่ปะ เฮ้ย ไฟดับ
อ้าว
มึงมึงมึงเห็นใช่ปะมึงเห็นใช่ปะ
พ่อเห็นโอ้ย
โอ้ ไปไปเดินเดินเดินดูแชร์เปิดสาธารณะให้ผมด้วยนะยืนตรงนี้คนไม่รู้เรื่องต้องเข้าไปเข้าไปเข้าไป
สิ่งที่ลูกหลานไม่ได้มีเจตนาลบหลู่นะครับ แต่ว่าถ้ามีจริงท่านก็ออกมาให้ลูกหลานได้พบได้เจอครับ
ไอ้ออมอย่าไปทางนั้นดิ ไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวผมเดินเข้าไปในนั้น เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนขอทีละจุดทีละจุดนะพี่ทีละจุดนะใจเย็นทีละจุด มีอะไรไหมออม
โหดอ่ะ ไม่มี
เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นจริงๆนะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ออมหยุดออมหยุด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้ยินไหมได้ยินไหมเมื่อกี้ เหมือนคนเดินลุย
ใจเย็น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 กูกูก็ได้ยินกูได้ยินกูได้ยินกูได้ยิน
เหมือนคนเดินลุยป่าเลย
มันเป็นเสียงคนเดินลุยป่าเว้ย อ่ากูขนลุกว่ะเฮ้ย
อย่ามาแล้ว
ออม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 
เดินลุยป่า เดินลุยป่ามา เดินลุยป่ามา
พี่มันเป็นมันเป็นคนเดินลุยป่ามาหาผมไว้ออมตรงเนี้ย
เสียงคนแหวกป่าเลยอะ
ใครครับ ออม
อะไรสารา
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเข้าไป มานี่มานี่มานี่ หาให้เรียบร้อยก่อน
ไหนพ่อ
ไปดูดิ
ไปเลยเหรอ
กูไม่ไหวแล้วมันมีคนเคาะครับเมื่อกี้มันมีคนเคาะสามพันหกแล้วท่านนี้ครับดูดูดันแชร์เปิดสาธารณะด้วยนะนะพี่นะ ดูผมแล้วก็อย่าลืมไปรอดูตระกูลผีด้วยนะครับ
มุกเอสี
ฟุกจะพาบุกเข้าไปเลยนะฮะเดี๋ยวฟุกเดี๋ยวผมให้ฟุกเข้าไปบุกดีกว่า เพราะผมไม่รู้แม่งคืออะไร
มาเลยพี่สัมภเวสีผีเร่ร่อนนะ ออกมารับรู้แล้วเห็นและสัมผัสได้เถิดสาธุ
ออกไป
ตรงตรงตรงนี้ใช่ไหมพี่พี่
นี่แหละตรงนี้แหละที่ที่ที่กูเห็นว่ามันเป็นคนนอนตรงเนี้ย อะไร
ตอนแรกมันไม่ได้อยู่ท่านี้ไม่เหรอตอนที่เราส่งมา
มึงคิดมาก
นี่ไง
ก็เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
ออมเดี๋ยวสติ ใจเย็นกูก็กลัว กูก็กลัวกูก็กลัวกูก็กลัวกูกลัวมากด้วย มันมีคนเคาะโลงอ่ะ
ข้างบนเลย
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนอ่ะ ออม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 ดิออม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 ดิโอ้ย โอ้ยมันเป็นคนเคาะโลงเว้ย
ชัดชัดชัดจริง
มันไม่เสียคนเคาะโลงเว้ย อ๋อมึงได้ยินใช่ปะ
เนี่ยมาอีกแล้ว อย่าออกมาแต่เสียงครับออกมาเป็นรูปเป็นร่างเลย
ไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปข้างบน
ออกมาเป็นรูปเป็นร่างเลยครับอย่าออกมาแต่เสียงนะ
ไอ้ออม โอ้โหอยากชัดเลยเสียงเนี้ยขึ้นขึ้นขึ้นคนดูรอดู สามพันหกร้อยท่านนี้ครับดูดูนะชันดูดูนะแชร์เปิดสาธารณะด้วยนะครับ โอ้ย ออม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  มันลั่นใช่ไหมหรือยังไง
มันมันมัน มันพูดไม่ถูกอ่ะ เนี่ย
นี่ไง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 มึงได้ยินใช่ป่ะมึงได้ยินใช่ป่ะมึงได้ยินใช่ป่ะ
พ่อ ลั่นไหมแบบเนี้ย
เหี้ย เหี้ยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ กูไม่เคยได้ยิน เป็นของจริงเลยเนี่ย พี่ก็ใจเย็นกับผมบ้าง โอ้ย กูจะกลัวอะไรก่อนดีวะเนี่ยแม่งแต่ซ้ายแต่ขวาเลยเนี่ย ออม ค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไป รีบไหมออม โอ้ยลุกวุบ ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้สามพันโลเท่านี้นะครับดูดูนะแชร์เปิดสาธารณะนะครับนะเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปนะครับ นะนะพี่ช่วยกันแชร์นะสี่พันลอยไปเลย ออม มึงได้มึงได้ยินปะ อุ้ย ออม ระวังระวัง อุ้ยเฮ้ย มันเป็นเสียงเว้ย อุ้ย ออมออม ออมออม มึงได้ยินใช่ปะมึงได้ยินใช่ปะ
ชัดชัดชัดเลย
เอ้ยออกไปออกออกไปออกไปออกไป โอ้ยคนแก่ โอ้ยกู โอ้ย มันเป็นเสียงคนแก่ครับพี่ ฮะ ออมไปดูดิ ออม
ไม่ต้องไปแล้ว
เก้าอี้ เก้าอี้
ไม่ต้องดูแล้ว
เก้าอี้
ไม่ดูแล้ว
เก้าอี้
เฮ้ย มัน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  มันขยับ
มันเป็นเหมือนคนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
มาขยับ
แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วดูดิ
แม่งมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยขยับไปแล้ว
ไม่มีไม่มี
อย่าหนีอย่าหนีไปกับกูไปกับกูไปกับกู ไปเดินไปดูเก้าอี้มัน
ลุงครับ
มันคืออะไรวะ
ลุงครับ
สติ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  เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปกู สมณะเราท่านนี้ครับดูดันแชร์เปิดสาธารณะให้ผมด้วยนะ มันมาได้ไงวะ
ช่วยเขาว่าตรงศพอ่ะ
ที่เขาไหว้อ่ะ
มีแกงด้วย
อ้าวมึงจะไปเปิดทำเหี้ยอะไร
ที่เขาไหว้อ่ะ
ก็ใช่ไงมันมีอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย
ลุงครับ
มึงได้ยินใช่ปะ
ได้ยิน
ได้ยินใช่ปะ
ชัดเลยต้องหูเลยว่า โอ้โห
ออมตามมา ที่พี่ตีล้มอ่ะ
ไม่ไม่ชอบแบบนี้เลย
สาธุ ชิ้นเนื้อใครต่อใครเนาะผมไม่ได้มาลบหลู่เด้อ
ไม่เห็นเป็นบุญตาแล้ว
โอ้ได้เห็นสังขารมนุษย์เด้อ
โอ้ย
กระดูกเนาะ
กระดูกคนจริงๆของแท้เลย
กระดูกคือกระดูกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โฟกโฟก อะไร ไม่ไม่มันเมื่อกี้กูกำลังยืนดูกระดูกอยู่แล้วมันมีคนแบบเหมือนวิ่งผ่านไปด้านหลังอะ
ไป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 กับพ่อได้ไหม
เออ
ไปไปพักเลย
โอเค
ขอไปตั้งสติก่อนนะ
อ๋อสวัสดีเพื่อนๆนะครับเข้ามาแล้วเป็นการแชร์เปิดสาระเป็นกำลังใจกันนะพี่
กูเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี มีแรงๆไหมครับ
ฟุกฟุก กูว่ามันแรงจริงๆว่ะ กูว่านี่แรงกว่าเพื่อน
มีเสียงมาจากหลังเมน
ใช่และแรงด้วย
เอ้าหากยังอยู่หากยังรับรู้ทำอะไรก็ได้ครับให้รับรู้รับสัมผัสครับ
นะครับอย่าลืมนะช่วยกันนะคลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้นะครับสมัครให้หน่อยนะนะบอกมาจากผีหลงนะครับนะอินโกนะ
เฮ้ยเฮีย
ฟุก ฟุก
เชิดเดี๋ยว
สมัครบอกว่ามาจากอินโกแปดแปดนะครับมาจากอินโกแปดแปดนะไปไปไป ใครครับ ฟุกทำไร ฟุกทำไร ฟุก ทำไร ไอ้ฟุกกูได้ยิน เฮ้ย เฮ้ยฟุกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเลยครับดวงจิตดวงวิญญาณ มันแรงว่ะตรงเนี้ย
แรงนี่กูถึงบอกมึง
ไม่ตอนนี้กู เฮ้ยเสียงลุง
เออ
เสียงผู้ชายแก่เดี๋ยว
เออ เออ
มันมีเสียงผู้ชายแก่ๆ เฮ้ย
กูได้ยินกูได้ยิน
เหมือนทำนองว่าบอกว่าอย่ามายุ่ง
ไอ้ฟุก
ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีเอาเลยครับ
ฟุกฟุกฟุกถอยหลังให้กูหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
ฟุกฟุกฟุก
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยมันเป็นคนพูดใช่ปะเป็นคนพูดใช่ปะ
มันเสียงคนแก่ๆอะ
กูได้ยินคือตอนนี้กูพยายามจับใจความฟังอยู่
เฮ้ยเฮีย มาจากในเตา
เฮ้ยมันเป็นเสียงคนพูดในเตาเว้ย
เดี๋ยว
มันเป็นเสียงคนพูดอยู่ในเตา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 
เสียงมาจากในเตา
เฮ้ยในในในกล้อง
เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ฟุก ไอ้ฟุกชัดเลย ไอ้ฟุกมาดิก่อนกูขอพูดอะไรอย่างได้ไหม มึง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 ทำใจได้ใช่ปะถ้ากูพูดไปอ่ะ มึงทำใจได้ใช่ปะ
มันเป็นเสียงคนแก่ๆ
มึงเห็นรูป
เฮ้ย เสียงคนแก่
มึงเห็นรูปใช่ไหม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดวงจิตดวงวิญญาณเห็นดิ
มึงเห็นรูปใช่ไหม
เฮ้ย
อ๋อ คุณลุง
ฮะ ใครวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
ลุง
ชัด
อะไรลุง
หน้าเดียวกันไอ้ มึงคุยกับใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครหน้าอะไรอยู่เดียวกัน ใครฟุก
ตรงรูปอ่ะ
มึงบ้าไปเนี่ย
มึงไปดูดิ ไม่ใช่ เฮ้ยกูไม่ได้โกหกนะเว้ย เฮ้ย ไอ้ชัดหน้าเดียวกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุงไปไหนละ
ไอ้ชัด
เฮ้ย ทีมทีม ทีม
เฮ้ย
เมื่อกี้เขายืนอยู่เนี่ยเขาไปไหนละเขายืนอยู่เนี่ยเขาไปไหนละ
เฮ้ย
ทีม
ไอ้เหี้ย หน้าเดียวกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูช็อกกูช็อกก็หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยหน้าเดียวกันเลย เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เฮ้ยเข้ามาก่อนดิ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  เข้ามาก่อนดิ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงมาจากในเตาอีกแล้ววะ
เป็นอะไรเป็นอะไรครับพี่ เป็นอะไร
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวลองไปย้อนดูไลฟ์เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ไหม
ใช่หน้าเดียวกัน
เป็นอะไร
หน้าเดียวกับในรูปเลย
หน้าใคร ใคร
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
กูไม่ออก
เดี๋ยวนะพี่เพื่อนนะสามพันเจ็ดร้อยท่านนะครับดึงดันแชร์เปิดสาระพี่ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนชายแก่ๆมาเดินพูดอะไรอยู่แถวเนี้ยแล้วพอผมไปดูอะ หน้าเดียวกันเลย
แล้วพอไปดูคือรูปเดียวกันอะ
เดี๋ยวนะ ฮะ เฮ้ย สวัสดีนะครับ สามพันแปดร้อย ท่านนะครับดึงดันแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจก่อนพี่แล้วก็อย่าลืมดิ
ใช่เปล่าเอาดีๆ
เฮ้ย
ไม่อะไรอ่ะผมยังไม่เจอใครเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ ก็ยังไม่เจอรูปไม่เจออะไรไม่
เดี๋ยว ตั้งสติก่อนเชิดมึงตั้งสติก่อนเดี๋ยวกูช็อกไอ้ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้ฟุก
เดี๋ยวกูช็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลมแดกเลยมึง สามพันเก้าร้อยท่านนะครับดึงดันแชร์เปิดสาธารณะพี่ครับ เดี๋ยวแกเดินมาพูดอะไรพึมพำพึมพำ เฮ้ย
เห็นหมดเลย
ใช่คนเดียวกันกับในรูปเลย
ไอ้เดี๋ยวกูขอได้ไหมขอปิดไลฟ์ผีหลงไปขึ้นตระกูลผี แล้วขอดูได้ไหมกูอยากเห็น กูยอมลงเลยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ยคนเห็น
แป๊บนึง เดี๋ยว
เอ้ย
ก่อนดอกออกกดคลิกลิงก์นี้ก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงขอทีละเรื่อง
อืม
คลิกลิงก์นี้เข้าไปนะของอิงโกแปดแปดนะ
อืม
นี่นะอิงโกแปดแปดนะแล้วก็กดสมัครสมาชิกเข้าไปนะเดี๋ยวไปเจอที่ตระกูลผี
อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะฮะอ่ะสามพันแปดร้อยท่านนะครับดูดันแชร์เปิด
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเอา
นี่
เอาเว้ย ไป ไปเดี๋ยวตามมาต่อที่ตระกูลผีนะครับตามมาต่อที่ตระกูลผีนะคนเดียวกันเลยพี่เพื่อน
ใครพี่ใครคนเดียวกันนะแต่ผมต้องไปย้อนดูไลฟ์แล้ว
มึงไปย้อนดูไลฟ์เลยตอนเนี้ย
ผมต้องไปย้อนดูไลฟ์
นะตามมาต่อที่ตระกูลผีนะครับตามมาต่อที่ตระกูลผีนะครับตาม
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูย้อนดูไลฟ์กูย้อนดูไลฟ์